สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ มี น้องเขาส่งมาให้ โดนเชื้อรา ลงทำร้ายอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ ต้นนี้ นะครับ เมื่อ สามสี่ วันที่แล้วต้นลูกยังสมบูรณ์อยู่เลย แค่มีอาการเหี่ยวนิดเดียวเอง ก็แจ้งเตือนน้องเข้าไปแล้วว่า มีปัญหาเรื่องรากแน่นอน เผลอแป๊บเดียวครับดูครับ ไม่เหลือละใบล่างใบอะไรหมดละ ถ้าไม่รีบจัดการล้างรากล้างอะไรแล้วก็ฆ่าเชื้อรา ไม่เกินอาทิตย์ครับต้นนี้ไปแน่นอน
อ๋อ
โอเคครับ
แต่สภาพมันยังดูดีอยู่เลยนะ
ไม่ครับนะครับ อาการมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
แล้วมันจะลาม แล้วพอมันลามแบบนี้ครับ มันจะไปตรงท่อน้ำเลี้ยงเขาอะครับ แล้วพอมันดูดซึมไปปุ๊บ ถ้ามันลงทั้ง จากข้างบนลงไปขึ้นจากข้างล่างลงมา แป๊บเดียวเองครับตาย โอเค ก่อนอื่นนะครับ ผมจะต้องจำเป็นต้องมาตัดก่อน เพื่อไม่ให้มันคายน้ำหล่อเลี้ยงมากเกินไป
อืม
อย่าลืมนะที่ผมเคยบอกไว้ ใบมีดใช้ได้ต้นเดียวครั้งเดียว อย่าเอาไปตัดต้นอื่นอีกต่อนะครับ อันนี้คือการลดการคายน้ำเขา อย่างรวดเร็ว
อ๋อ
ไม่งั้นเขาคายน้ำเยอะเกินไปปุ๊บ ตัวเขาขาดน้ำปุ๊บ ยิ่งโดนโจมตีได้ง่ายเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาดู การล้างว่าเราจะล้างมุมไหนอะไรยังไง เนี่ยครับ ต้นน้องเขาก็เรียบร้อยละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโดนลงไปถึงรากหรือเปล่า ครับทีนี้เราก็จะมารื้อดูนะครับว่าข้างใต้นี้มันเป็นยังไงบ้าง หลังจากเราเห็นใบเห็นอะไรของน้องแล้วรู้แล้วครับว่าตอนนี้น้องอาการหนักมาเรามาดูกันครับ ต้องประคองหน่อยนะครับเพราะต้นนี้ราคาเยอะครับ แล้วน้องๆก็ หลายตังค์แล้วครับสงสารเจ้าของมากเลย เวลาล้าง
ไม่เป็นไร เฮ้ยอันนี้มีรากหรือรากราก
ใช่ครับ รากนี้คือรากที่ตายเรียบร้อยแล้วครับเป็นต่อ
อ้าวดูไงว่ามันตายดิ
เนี่ยครับมันโดนเชื้อราแล้วก็สีดำเรียบร้อยแล้วรากที่ดีที่จริงแล้วเขาจะเป็นสีขาวใสเลยครับ
อืม
อ๋อ
ไม่เป็นไร
เนี่ยครับ
ทำการเกษตรก็ต้องเกิดเรื่องธรรมดา
โอ้
อ่าเป็นต่อดูเห็นไหมสีตรงนี้กับสีตรงนี้เริ่มต่างกันแล้วเนี่ยครับอันนี้จะออกสีน้ำตาลแต่จริงๆมันจะขาว
อ่า
เนี่ยครับ
พี่เบสเบาๆน้ำนะเดี๋ยวกระเด็นใส่เสื้อเขา อ๋
โอเคเรามาดูกันครับ เนี่ยครับ อาการ จากใบเนี่ยคือการที่น้องแสดงออกมาว่าข้างล่างเขาอะครับรากเขาอะครับเรียบร้อยหมดแล้วอันนี้ผมขออนุญาตดึงให้ดูเลยนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ ตายหมดแล้วครับเนี่ยครับเปื่อยหมดแล้วเนี่ยครับ เนี่ยครับ เหมือนที่ผมเคยทำเนี่ย เห็นไหมครับเปื่อยหมดแล้วเนี่ย
นี่ก็คือแค่เอามือจับ นี่หลุดเลย
ถูกครับ
อู้
แค่มือจับ
เพราะงั้น
มันเน่า
นี่คือสิ่งที่เขาแสดงออกมาครับ
อันนี้คือเซาะเซาะราก
เนี่ยครับรากที่ดีจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ พอเราเจอรากดีปุ๊บเราก็จะทนุถนอมเขาหน่อยนะครับวิ่งตามหาเขาอย่าไปดึงเขานะครับ
โอ้โห
โอเคเทออกไปนิดนึงครับ
อ่ารากดีจะเป็นสีขาว
เนี่ยครับ
อ๋อเออ
ที่จริงผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เข่งเท่าไหร่นะครับเพราะปัญหาของเข่งคือพอเขามาชนข้างนอกเนี่ยครับมาเจออากาศข้างนอกปุ๊บเขาจะดำทันทีแล้วก็หยุดการเจริญเติบโต
มันพัน อ๋อ
รอรากใหม่สร้างขึ้นมา
ค่ะ
เป็นต่อหลบนิดนึงเดี๋ยวพี่ฉีด อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่ง อ่านี่ยังสวยงามอยู่ค่อยๆกับเขาหน่อย
อันนี้ฝั่งนี้ดำเลยอะพี่เดฟ
ใช่ครับ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็ขาดไปแล้ว
อืม
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งดึงแรงนะ
ค่ะ
โอเค
ว้าว อ๋อ หัวจะเน่าเลย
นี่ปล่อยอีก ไม่เกินสามวันกินเรียบหมดเลยจากสถิติที่ทำมา เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะ นับจำนวนนะ เปอร์เซ็นต์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืม
กับรากทั้งหมด ทีนี้ เวลามันกินน่ะ มันไม่ได้กินจาก ปลายมาอย่างเดียว มันกินจากโคนด้วย
อ๋อ
นั่นแปลว่าเส้นนี้ไม่มีประโยชน์อะไรละ
อืม
เพราะนี่ไงโคนโดนกินไปแล้วก็ต้องตัดออก
ถูก แล้วที่สำคัญพอมันกินตรงนี้ใช่ไหมครับไอเนี้ย ยิ่งเส้นใหญ่ ท่อน้ำเลี้ยงยิ่งใหญ่ มันก็จะเข้าไปในเนี้ย
เข้าไปในต้น
ใช่ที่หน่อใหญ่ๆฟลอริดาหรืออะไรได้เน่า ก็เพราะเข้าไปฟุบเรียบร้อยเลย
อืม
ต้องรีบตัดแต่งเก็บแล้วก็ฆ่าเชื้ออย่าให้ลาม ถ้าเหมือนเส้นนี้ถือว่ายังพอโอเคอยู่
อืม
แต่เห็นไหม
อืม
นี่แปลว่า
เริ่ม
เพราะงั้น ทิ้งไว้แค่สามวันน่ะ เรียบร้อยหมด กล้วยเวลามันโตมันก็โตเร็ว ระยะจากศูนย์ถึงห้าเซนแรกเนี่ย แค่ประมาณห้าวันเองนะ เพราะงั้นระยะแค่นี้ประมาณสักหกเจ็ดวันเนี่ยขึ้นมาใหม่ได้อยู่แล้ว ถ้า วัสดุปลูกโอเค ทุกอย่างโอเค แล้วต้นสมบูรณ์ แต่ถ้าเหมือนกันเวลาเน่าก็ แป๊บเดียว
ไปเร็วเหมือนกัน
นะครับ
อืม
เนี่ยหมดแล้วแบบเนี้ย เห็นไหมข้างใน เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย
อ๋อ
แล้วในท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยครับ เหมือนเส้นเลือดใหญ่ของเขาเลย พวกแบคทีเรียกับเชื้อราก็ฟูบ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เลี้ยงกล้วยนะครับ ถ้าใบเริ่มแสดงอาการ
ดูรากเลย
รากมีปัญหาแล้วครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบเช็ค ไอ้ต้นหน่อเนี่ยครับ ตรงตรงเนี้ย เห็นไหมมันเน่าแล้ว เนี่ยครับ มันเน่าแล้ว รากนี้ก็ไปแล้ว เพราะงั้นพี่จำเป็นต้องตัด ตัดไม่อย่างนั้นมันจะแย่งอาหารกัน แล้วต้นใหญ่ก็ไม่รอด อ่าฮะ อันนี้ก็เหมือนกันตรงเนี้ยมันเน่ามันไปแล้ว ก็ต้องตัดแต่งแล้วเดี๋ยวต้องรักษาก่อน โอเค แล้วตอนนี้ที่พี่กังวลถ้าดูดูตามคลิปพี่อ่ะไอ้เส้นใหญ่ๆแบบเนี้ย ถ้ามันลามเข้าไปข้างในอ่ะ ถ้าเราไม่ตัดเราไม่ดูอ่ะ เราไม่รู้เลยไง หน่อมันเน่าหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า รากน้องเขาไปหมดแล้ว นี่ถ้าทิ้งไว้แค่อีกสามวันคือเรียบร้อยหมดเลยนะครับ เห็นใสๆแบบนี้ตรงปลายอะครับ ตรงโคนเริ่มไปแล้วเนี่ยครับ ใสๆอยู่เลย ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวก็ไปทางนี้ ที่น่ากลัวคือพวก เชื้อร้าย แบคทีเรียร้ายจะเข้าไปกินในนี้ แล้วก็ เหมือนคลิปก่อนๆของผมอะครับเนี่ยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องตัดแต่งแล้วก็ดูว่าเขากินไปแค่ไหนแล้วรีบรักษาก่อน โอเคครับไอ้พวกนี้ก็เน่าหมดแล้วก็จำเป็นครับ
ทิ้งเลย
เดี๋ยวต้องใช้มีดผ่าตัดแล้วครับ <laughs> เพราะว่ามันรายละเอียดมันเยอะ สักครู่นะครับ ปิดก่อนได้ไง โอเค พี่ขอทีนี้ ต้องวางก่อนอื่นจะต้องเซฟ เห็นไหมครับ มันเน่าหมดแล้ว ถ้าไม่ตัดก็เรียบร้อยครับ แป๊บเดียวเอง อันที่สองครับ
มัน มันจะดำแล้วอะ
นี่ครับ เห็นไหม
มาให้ดู
ไอ้ที่ดำๆนี่คือเขาโดนกินเข้าไปเรื่อยๆจนจะหมดแล้วนะครับ
อ๋อ
ก็เหมือนกับรากเขาเนี่ยครับ เป็นแบบนี้ครับ แล้วพอโดนกินเรื่อยๆ ตรงกลางก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ
ก็ไม่เหลือเลย
ใช่ จากขาวๆแบบนี้ครับ ไม่ตัดก็ไม่ไม่รอดครับ
อืม
ตัดยังพอรักษา หยุดเชื้อร้ายเข้าไปได้ นี่ครับ เห็นไหม หมดแล้ว ทั้งทั้งที่ตรงปลายยังขาวอยู่เลย เขาโดนเชื้อราและแบคทีเรียรุมกินตรงนี้ก่อน
อืม มันก็ มันเหมือนจะมีเน่าออกมา
ใช่ครับแต่นอกไปแล้ว
อืม
พี่ต้องทำเพราะว่าถ้าไม่ทำตอนนั้นก็ หมดเงินเลยแหละ เนี่ยครับ ไปหมดแล้ว
อ๋อ ต้องตัดออกให้สีขาว
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยครับ ไปหมดแล้ว
อืม
ไม่ตัดออกมันก็ลามไปเรื่อยๆครับ เนี่ย
อืม อุ๊ยเละเลยนิ่มเลย
เนี่ยเห็นไหมครับ
นิ่มเลย นิ่ม
เนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหม นี่ไปแล้ว มากกว่าสามมิลแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ย
อืม
เห็นไหม นี่คือเง่าเก่าเขาทั้งนั้นนะ
อุ๊ย มันต้องตัดเยอะอย่างงี้เลยเหรอ?
ใช่ เนี่ย เห็นไหม
ลึก
เนี่ย เห็นไหม พอปล่อยปุ๊บ ทีนี้เข้าใจยังพี่บอกว่าไม่เกินสามวันห้าวันนะต้นนี้ เรียบร้อย
มันเข้าไป
ทิ้ง ใช่ครับ นี่ครับ นี่คือปัญหา
โอ้โฮ
เนี่ยครับ
ลึกเนาะ
เนี่ย
ไม่ขาวสักที
เนี่ย มันโดน นี่คือแบคทีเรียเข้าไปกินหมดแล้วนะ แล้วถ้าปาดไปเรื่อยๆ จนไปจนถึงใจกลางเง่ามันนะครับ ทิ้งทันที เพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มบาดใจแล้ว เพราะตรงนี้มันจะมีระยะอยู่แค่เซนครึ่งเอง แล้วมันเป็นแบบเนี้ย
อืม
เริ่มบาดใจแล้ว
อุ๊ย
เนี่ย อ่า อันนี้โชคดี
อา เออ ๆๆยัง
เนี่ย ระหว่างฝั่งนี้ เริ่มดีละ
เออ ยังพอเจอขาว
โอเค เดี๋ยวอันนี้หยุดไว้ขั้นตอนนี้ก่อน แล้วก็
ปูนแดง
ฆ่าเชื้อไปสักรอบให้มันสมานแผลไปสักรอบอย่างน้อยที่ขอน้ำนิดนึงครับ
อืม
อย่างน้อยที่มันขาวๆอยู่ ให้มันสร้างเซลล์มา
คลุม
คลุมใช่ครับ ปิดบาดแผลเขาก่อนครับ
ทำแผลนะคะ อันนี้ทำแผล
เดี๋ยวมันจะสร้างเป็นฟิล์มใสๆมาเคลือบอะครับ
อืม
แต่เดี๋ยวก็มีต้องตัดต่อนะ อันนี้แค่รักษาไอ้ตัวที่มันโอเคโอเคไว้ก่อน แล้วก็ไม่ให้
อืม
อย่างอื่นเข้าไป ไม่เปิดแผลมันมากเกินไป ช่วยปิดประสานแผลมันหน่อย
ปูนแดง
แล้วเวลาทาก็
ทาทั้งต้นเลย
ใช่ รอ